สวัสดีครับ บ่าว Humnoi ครับ หรือว่าพ่อบักด่างล่ะครับพี่น้องครับ ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปยาวปานใดครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงที่แบบว่าชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับ ก็เลยบ่ค่อยได้ลงครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้นี่ก็มีการย้ายงานเลยครับพี่น้อง ย้ายจากสวนเก่าครับ ไปอยู่เถ้าแก่ใหม่ ก็อยู่บ่ได้โดนนะครับ มื้อเดียวครับพี่น้อง เถ้าแก่ก็เลยนำกลับมาอยู่นำคือเก่าแล้วครับเนาะ ตอนนี้ก็อยู่นำเถ้าแก่เก่าคือเก่าแล้วครับ เถ้าแก่ก็เลยพามาเที่ยวครับมื้อนี้ครับ เถ้าแก่ว่าสิพาไปเที่ยวทะเลนะครับ ไปเมืองกุนซานพุ้นล่ะครับ ระหว่างทางครับก็ถ่ายตึกถ่ายหยังมาฝากพี่น้องครับ ตึกสูงๆ งามๆ จั่งซี้ล่ะครับ เมืองกุนซานครับก็เป็นเมืองที่แบบว่าเป็นอยู่เป็นเกาะนะครับ มีเกาะหลายๆ แหละครับ มื้อนี้เถ้าแก่ไปพาไปขี่เรือครับ เริ่มถึงทะเลแล้วครับพี่น้อง ระยะทางจากสวนก็มาก็ประมาณ 70 กิโลนะครับ นี่คือทางไปเกาะนะครับพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดจาก มีผ่าทะเลไปเลยครับ ทางเส้นนี้ครับ สร้างข้ามไปทะเลเลยครับ จากแผ่นดินก็ไกลเติบอยู่ครับ ไปเกาะครับ แวะครับ เซลฟี่ข้างทางกันครับพี่น้อง นี่คือทะเลนะครับ
ทะเลนะครับ
เมืองข้างทางนี่ก็เป็นหินเรียงเรียงเรียงกันนะครับ เพื่อสร้างถนนเพื่อนี่นะครับ ก็จะเป็นหม่องตกปลานะครับพี่น้อง เขาเจ้ามาตกปลากันตรงนี้นะครับ แวะชมครับ พักดากพักหยังครับ เซลฟี่สวยๆ ครับพี่น้อง
มาทะเลครับพี่น้อง เถ้าแก่พามาเที่ยวทะเล น่าจะเป็นเมืองกุนซานล่ะครับ
ลมดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ
แต่ว่าสิไปเกาะแล้วครับ
แต่ว่าอากาศครับก็ทรงเป็นมัวๆ ครับ ก็เลยว่าภาพอาจสิบ่สวยปานใดครับ ทะเลก็บ่แจ่มใสปานใดครับ
ครับผม
เพิ่งฝนเซาตกใหม่ๆ นะครับพี่น้อง ยังมีพายุพาหยังอยู่ครับ
กูไปนั่นนะ
คู่แล้ว
ไม่ถ่ายแหม
นี่อะครับ
เอาอีกแล้ว
อุ้ยเบอร์
ไปบ่จ้าเฮา
โอ้ย พี่นี่รอถ่ายรูปแบบพวกเกียบคนที่อยากหักก่อนแต่ว่าคนก็ได้
ติดตามไปเรื่อยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาลงเรือครับ ตอนนี้ก็ชมวิวทิวทัศน์ข้างๆทางกันครับพี่น้อง กำลังครับ เบิ่งว่าเจ้าของถ่ายรูปงามบ่ ว่าซั่นล่ะครับ นี่นะครับ เป็นหินจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง <coughs> ตอนนี้ยังบ่ถึงเกาะเด้อพี่น้อง กะยังอยู่กลางทางอยู่ครับ นี่ครับ
โอ้ เขาหลายมุมเวอร์
จักไผถ่ายไผครับ อันนี้บ่รู้ครับ <laughs> เดินทางต่อครับพี่น้องครับ ใกล้จะถึงเกาะเรียบร้อยแล้วครับ เดินทางประมาณชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมงพุ้นล่ะครับพี่น้อง กว่าจะถึงครับ เริ่มเข้าเกาะแล้วครับ
ต้นไม้มีแต่ไม้หิน ปานนี้จะขึ้นได้เนาะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นวันทำงานของหลายๆคนครับ ก็คนก็สิบ่หลายปานใดครับ แต่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็อาจจะติดขัดกว่านี้ครับ นี่คือสะพานแขวนครับพี่น้องครับ ไปสู่เกาะนะครับ ส่วนหลายก็ถ่ายเทิงรถนี่นะครับพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวจะสิมีพาย่างเลาะทะเลอยู่ครับ เส้นทางครับ มันยาวไกลครับพี่น้องครับ ติดตามกันไปครับ ใกล้เข้ามาอีกนิดแล้วครับพี่น้อง สะพานนะครับ สวยๆนะครับ นั่นคือเกาะครับ มีอุโมงค์ทางหน้านะครับ เป็นทางลอดใต้ภูเขาครับ
แล้วสิหาทางไปก่อน แล้วหลงทาง
ทางหน้าครับ แวบครับ รู้สึกว่าเถ้าแก่สิหลงทางครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ครับหิวข้าวครับพี่น้อง ก็เถ้าแก่มันก็เลยมาพามา ลองท้องไว้ก่อนครับ อันนี้คือเครื่องเคียงครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายหรอกครับ สองสามอย่างนี่ล่ะ นี่คืออาหารนะครับ บ่รู้ว่าชื่อหยังครับ ร้อนๆ ครับพี่น้อง เจอไปดอกหนึ่งครับ ลวกปากครับ แล้วก็ย่างต่อล่ะพี่น้อง ขึ้นบันไดครับ ย่างท่าเรือครับ ตอนนี้เรือยังบ่ออกครับ ก็เลยออกมาเลาะกันครับ เดินชมวิวทิวทัศน์กันครับพี่น้อง ถ่ายภาพไปแล้วครับ ท่าเรือออกครับตอนนี้
มันต้องมีแสงเนาะ
ต้นไม้เทียมครับ นั่นนะครับ เกาะครับ <coughs> ระหว่างทางครับ ก็ไปเห็นต้นเขาจัดสวนถาดกันนะครับ ก็เลยถ่ายมาครับ เทิงฟ้าวย่างนำเถ้าแก่ก็ฟ้าว อยากถ่ายก็อยากถ่ายนะครับ ก็เลยภาพก็เลยมาเป็นจั่งซี้ล่ะครับ เนี่ยครับ สวนถาดสวยๆ ครับ วิวทะเลอย่างดีครับพี่น้อง
โอ้ พระเจ้า
ฟ้าวครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ปูใหญ่ครับพี่น้อง
นี่ล่ะ ปูลม ปูลม
แลนด์มาร์คอย่างหนึ่งครับตรงนี้ครับ ไผมาก็ต้องถ่ายครับ อย่างบ่ดีครับ
กินเบิดบ่
กะปูใหญ่ครับ ปูม้าตัวใหญ่เลยตัวนี้
ไก่มันหนีบคอเด้
ปั้นคืออีหลีครับตัวนี้ครับ
โอ้
ว่าใหญ่บ่ใหญ่ก็เลยเบิ่งเอาเลยพี่น้อง
โอ้โห โค้งบักใหญ่ โอ้ ทำเสมือนเลยเนาะ เออ นั่งอย่างซั่น ชายหาดครับ ตรงนี้เริ่มเป็นชายหาดแล้ว
ตรงนี้เป็นชายหาดครับ คนมาเล่นน้ำกันตรงนี้แหละครับ
ฮะ
ทะเลชายหาดนะครับ
บรรยากาศชิลๆ ครับ ริมทะเลนะครับ ชาจันทร์
เขาใกล้ใกล้ข่อยนะ นะ นี่
ถ่าย
ก็เลาะท่าเรืออยู่ครับพี่น้องได้เวลาขึ้นเรือก็จั่งสิไปนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ บ่ายโมงแล้วครับ เล่นน้ำทะเลก่อนครับแหน่ ก็มีแหน่ล่ะครับ เรื่องจั่งซี้ เรื่องหัวใจ เอาครับ
ไขมันกระเพื่อมเตรียมตัวรับ
เอฟเจอนั่น
ออกมาครับบนเรือครับ
ตอนนี้ก็กำลังมาขึ้นเรือแล้วครับ ตอนนี้บนเรือเรียบร้อยแล้วครับ
손님들
เรือออกแล้วครับ
오시느라 고생들 많으셨습니다. 저희 군산 유람선 1억조를 이용해 주신 여러분들 정말 고맙습니다.
เอามาเกี่ยว
เรือกำลังออกครับพี่น้อง
유람선 1억조는 여러분들 모시고 선유도를 지나야 또 떠드는 게 유람선입니다.
ไปแล้ว
시끄럽습니다. 그러다 보니까 1층하고 2층하고 구분하는 겁니다. 1층은 여러분들이 먹고 놀고 떠들고
มีคนเต็มเรืออยู่ ครับ ตอนนี้แต่ว่าบ่กล้าถ่ายเขาเจ้านะครับ
별로 뭐라고 안 합니다. 대신 2층만 여러분들 조용히 부탁 좀 드리겠습니다. 그래야만 방송할 때 옆 사람이 들을 수가 있는 겁니다. 아시겠죠? 자, 원택에 계신 손님들,
เรือครับก็สิพาชมบรรยากาศ
원택 손님들
รอบๆเกาะครับ
조용히 좀 해주세요. 조용. 셀제도 안 됩니다.
คือดับ
여러분들 안전에 꼭 좀 신경 써주시면 대단히 고맙겠습니다.
ฟิลเตอร์บ่มี
자, 그리고 저희 배는
เออจัง ได
ฟิลเตอร์ไหม
금연석입니다. 절대로 담배를 피시면 안 되고, 담배를 피신 분들은 잠시
ไปใส่
ได้เบิ่ง
나오지 않고 육지에 올라가신 분께서 편하게 펴주시면 고맙겠습니다. 여러분들 조금만 참아주시면 구명조끼가 무조건 100% 필수입니다.
ออกมาแล้วครับ
믿으셔야 됩니다. 아시겠죠?
นี่เป็นสะพานที่เราขี่ผ่านมาครับ
구명조끼가 바로 나오면 여러분들 조끼 옷 입듯이 바로 입고, 그 경우에는 저희가 문제되면서 사고로 이어지니까 꼭 명심하세요. 아시겠죠? 자, 그리고 여기 등이 있습니다. 등은 밤에 내가 위치가 어디에 있다 어디에 있다 알려주면 이건 물속에서 켜집니다.
ไปแล้วครับ
그래서 위치를 알려주는 거고. 아시겠죠? 유람선하고 여객선은 구명조끼를 착용할 의무는 없습니다. 다만 선장님이 주셨을 때는 그때는 무조건 착용해야 한다는 거. 그 점까지 여러분들 하나는 유람선의 선유도고, 좌측의 무녀도는 위에서 보면 여자 무당, 그 무녀도라 이런 무당. 그 선유도 보니까 다리가 있어서 다리가 선유도입니다. 저게 신다리, 구다리. 신다리는 사람 망망대가 다 보입니다. 여러분들 여기서 보는 거하고 밑에 나가서 보는 거하고 시야 바뀝니다. 기분이 듭니다. 그 앞에서 불어오는 시원한 바람 맞으면서 기분도 상쾌합니다. 가서 한번 멋지게, 자, 멋지게 한번 제주도 가면 올레길이라고 하죠.
เป็นตาย้านบ่
여기 군산은 구불길입니다. 옥산에서부터 시작하는 구불길 괜찮은데 고분항도 최고 멋진 날 구입니다. 저희 선착장에서 여기까지 걸어서 5분, 차로는 1분도 안 걸립니다. 차로 군산하기는 양손 올리고 좀 더 올리세요. 자, 좀 더 올려. 그렇죠. 자, 이렇게 올려서 올리기 좋습니다. 자, 우측에 선유봉, 고분항도 전망대.
ตอนนี้ครับก็ลงมาถ่ายภาพหน้าเรือแล้วครับพี่น้อง
파도도 잔잔하고
เก็บภาพสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ
좀 아쉬운 것은 자, 보이나요, 여러분들?
บรรยากาศบนเรือครับ
ครับ
นะครับ ก็สิเป็นหม่องเขาเจ้าให้ยืนถ่ายภาพครับ หน้าเรือตรงนี้ครับ มาได้ครับ บ่เป็นหยัง
등을 천산하게 뒤에 기대세요. 괜찮으니까요. 등을 천산하게 기대세요.
ถ่ายคนนะ
기대야 멋있습니다.
จะไปหาถ่ายเอาคน
안전합니다.
จะปล่อยถ่ายเห็นผมเลย
เรือครับก็สิพาอ้อมเกาะไปจั่งซี้ล่ะครับ ไปเกาะนั่นเกาะนี้ครับ ของกุนซานครับ พาไปเบิ่งหม่องนั่นหม่องนี้ครับ
เขาอ้อมเบิ่งเขาหยัง
ที่เห็นนี่ก็เป็นรูปปั้นนางเงือกครับพี่น้อง
우측에 보세요. 우측에 보시면
ไปเรื่อยๆครับ อยู่บนเรือนี่ก็ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วครับ กว่าจะได้กลับมาหม่องเก่าครับ เก็บภาพบ่ได้หลายครับพี่น้องครับ แบตอ่อนแบตเบิดครับ
낮에는 태양열차 밤에만
นางเงือกไม่ใช่เหรอ นางเงือก
여러분들 장성 보면 빨간 사람 자, 지금부터 일단 스마트폰 우측으로 보시면은 우리나라 유람선 방법 하나도 아닌 두 개가 나옵니다. 자, 우측 뒤로 보셔야 됩니다. 아직은 안 나왔습니다. 자, 준비하시고, 자, 카메라 준비하시고, 자, 우리 사장님, 그거 내려오세요. 사장님, 그거 내려오세요. 내려오세요. 위험하게 올라가면 안 됩니다. 앉아서 가야 되지만 서 계시면 안 됩니다. 자, 우측 뒤로 보세요. 자, 뒤쪽. 하나, 둘, 셋. 자, 나옵니다. 찍으세요. 저 뒤쪽이 진짜. 사모님, 저기 가, 저기 가, 올라가, 저기. 자, 찍으세요. 자, 고문을 방문이 되겠습니다. 우리나라 유람선 방문지만은 이게 구멍 많이 쉽게 무시하지 않습니다. 보통 하나도 아닌 두 개가 나옵니다. 여러분들 잠재 독립문만도 나옵니다. 그때 또 멋지게 한번 찍어보세요. 여러분들 멋지게 한번 찍어보세요. 네, 차 타고 오시면 여기까지 오는 겁니다. 여기에서 차 타고 나가시면
สัมภาษณ์เลยครับ แนวไหน ขี่เรือ
วินรถ
วินเรือ
เออ วินเรือ
빨간 다리 나오죠? 이게 작년에 모델입니다. 새롭게 자, 손 한번 들으세요. 자, 좋은 추억들 많이 쌓고 가세요. 자, 손 한번 드세요. 자, 좋은 추억들 많이 쌓고 가십시오. 즐거운 날 되십시오. 고맙습니다. 자, 장자도
เอา เอา สูตรได้นี่ เอาสูตรได้
여러분들
วินรถก่อน
장자도. 장자도 갯벌 하고 갯벌 바닥에 장자도. 한번에 뼈조만 집들이 많이 있죠? 이게 장자도
หอคอยเขาเจ้านี่ ตัวนี้หอคอย หอคอยเขา อันนั้นการศึกษา บรรยากาศเป็นว่าเป็นบ่ได้บ่งามปานใดเนาะ มามื้อนี้
여러분들 꼭
คลื่นใหญ่มาก คลื่นใหญ่มาก
제가 맨날 말해봤자 여러분들이 안 들어주면 아무 소용없습니다. 꼭 여러분들 안전
ชึบ
부탁드리겠습니다.
โอ้ย คลื่นใหญ่
배가 움직인다. 의자에 딱 앉아주시면 고맙겠습니다. 여러분들 좌측
<laughs>
관리도가 되겠습니다. 관리도는 사람이 살고 있는 무인도인데 고분나무도 지켜준다 해서 관리도.
หมอบ แบตเตอรี่ก็หมดแล้ว ไม่ได้ถ่ายเลย
파도도 없는 거 보니까 금도치가 오늘 기분이 좋을 것 같습니다. 요즘 처자분들이 많이 보는가 봅니다. 별 대답도 안 해요. 가 되겠습니다. 땡경도는 사람이 살지 않는 무인도인데 사람이 그 무덤이 당연히 형태같이 보인다고 땡경도라 이름을
ถึงที่อย่างปลอดภัย กลับบ้านกัน นี่ บ่ได้ไปนำบอกแหละ อีพ่อไปเที่ยวมา บ่ได้ไปด้วยเหรอ บ่ให้ไปนำดอก ไปบ่ได้ <laughs> บ่ต้องมาเหยียบ เฮ้ย ไป ไป ไป